สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยเนาะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ ของวันที่ สิบเก้า เดี๋ยวค่อยดูแนวทางของวันที่ ยี่สิบ เนาะดูผลสรุปไปก่อนนะคะอ่าซึ่งวันที่ สิบเก้า แอดให้เด่นที่ สามศูนย์เจ็ด นะคะ ให้วิ่งรูดไปที่ สาม ในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจออก เจ็ด สี่ ห้า ล่าง หก ศูนย์ นะคะ เด่น เจ็ด มาหลักร้อยนะคะ เด่น ศูนย์ มาล่างเนาะพี่จ๋าอ่ะแอดให้รูดที่ สาม หลุดไปนะคะสำหรับในรอบพิเศษนะคะ สาม เจ็ด ห้า ล่าง แปด สาม นะคะ เด่น สาม มาเด่น เจ็ด มานะคะ วิ่งรูดที่ สาม แอดเน้นไปที่ สามแปด มาใน แปดสาม นะคะ ในตัวกลับสำหรับในรอบพิเศษ ในรอบปกติเนาะ สามศูนย์หก ล่าง สองสี่ นะคะ เด่นที่ ศูนย์ มาเด่นที่ สาม มานะคะ ตัวจับคู่หลุดนะคะ ในรอบ วี ไอ พี ศูนย์เจ็ดหก นะคะ เด่น ศูนย์ มาเด่น เจ็ด มา เด่น สาม มา แอดไปเอา สามศูนย์ เนาะมา หนึ่งสาม นะคะ พี่ๆจ๋าก็ตัวจับคู่ตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็เข้าในรอบพิเศษ แต่ว่าสำหรับท่านที่รูดที่ สาม ก็อ่าเริ่มตั้งแต่นอยนี้หรือบางท่านก็แค่ สามนอยนะคะ รูดที่ สาม มานะคะ พี่ๆจ๋าตามกันต่อเลยแล้วกันเนาะแอดให้เป็นเพียงแนวทางนะ พี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามนะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะนำไปพิจารณาดูนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะไม่แชร์ขอก็กดไลค์นะคะ เปิดการมองเห็นให้แอดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อเลยแล้วกันนะอ่าใครชื่นชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรมัดรวมหรือสูตรเม็ดเดียวนะคะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกัน สูตรเม็ดเดียวจากเมื่อก่อนแอดให้เขียนให้ทุกตัว ตอนนี้แอดก็ตัดให้แค่หกคู่นะคะ ตัวที่แอดเน้นนะคะ พยายามจะคัดให้น้อยคู่ที่สุดนะคะอ่ะมาดูกันสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ เด่นในวันนี้แอดให้เด่นไปที่หนึ่ง หก แล้วก็เจ็ดนะคะ พี่ๆจ๋าสายวิ่งสายรูดนะคะ รูดไปที่หนึ่งเด้อ รูดไปที่หนึ่งสำหรับชุดวิ่งรูดแยกน้อยวันนี้มาสุดซอยนะคะพี่ๆจ๋ามาสุดซอยเลยสำหรับตัวที่แอดเน้นให้ในกลุ่มดู แต่ว่าผลสุดท้ายเนาะในรอบ วี ไอ พี นะคะก็ออก ศูนย์เจ็ดหก ล่าง หนึ่งสาม นะคะ เน้นไปที่เจ็ดนะคะมานะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดที่แอดให้นะคะพี่ๆจ๋าอ่ะแยกหน่อยให้เนาะแบบนี้นะคะ ใครสนใจก็ในกลุ่มได้เลยนะ บางคนบางท่านบอกว่าเข้าไม่ได้แอดก็งงนะ ถ้างงก็ไปทักหาแอดทาง บ้านฟ้านะคะชื่อเดียวกันเลยนะคะอ่ะ จดไว้แคปไว้นะคะ สำหรับใบเขียวแอดก็เริ่มกลับมาลงแล้วเนาะพี่ๆจ๋าไม่ได้ลงให้นานนะคะช่วงงานเยอะงานยุ่งก็ไม่ได้ลงให้นะคะสำหรับใบเขียวแอดลงช่องทางนี้นะ ใบเขียวก็จะให้แค่นี้นะคะของวันนี้ก็จะมาในศูนย์หกแล้วก็เจ็ดหกนะคะ อ่ะตัวที่แอดเน้นมาในหน่วยสุดท้ายนะคะไปเน้นศูนย์สองมาศูนย์หกหกศูนย์มาสองรอบเลยรอบเฉพาะกิจแล้วก็อ่าในรอบปกติเนาะ อ่าส่วนสามให้เน้นไปที่สามแต่ไปเน้นตัวผิดนะคะมาในแปดสาม ถ้าใครสนใจใบนี้ก็ตามช่องทางนี้นะพี่ๆจ๋า อ่ะฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอด ทั้งสองช่องทางด้วยนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวที่แอดอ่าเน้นในชุดนี้นะคะ เน้นในชุดนี้สำหรับหนึ่งนะแอดเน้นไปที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้านะคะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็ หนึ่งแปดนะคะอ่ะจดไว้แคปไว้นะสำหรับในชุดนี้เดี๋ยวจะไปสูตรมัดรวมชุดที่เป็นตารางนะคะเผื่อพี่ๆอยากจะจับสามตัวในตารางด้วยเนาะ วันนี้สามตัวนะคะเฉียดไปเฉียดมาของแอดพลาดแค่นิดเดียวเองนะคะ อ่ะสองหน่อยเลย อ่ะไปกันต่อนะคะกับสูตรมัดรวม สูตรมัดรวมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดู ผลสรุปกันก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยไป ตัวใหม่นะคะ อ่ะสำหรับในชุดนี้ แอดให้เด่นสามกับเด่นศูนย์ ส่วนในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะเจ็ดสี่ห้านะคะล่างหกศูนย์ นะคะแอดเน้นไปที่ศูนย์หกเนาะเด่นที่ศูนย์นะคะมาในตัวกลับ บนหลุดนะคะ แล้วก็ในรอบพิเศษ สาม เจ็ด ห้านะคะ อ่ะตารางตัวเด่นเราก็มาส่วนบนนะคะสามมาเจ็ดมาห้ามาตารางมาสามตัวตัวจับคู่แอดหลุดนะอันนี้คือเข้าตารางนะ ส่วนล่างแปดสามนะคะเด่นที่สามมาดูไปตัดแปดสามออกพี่น้องจ๋า ในชุดนี้นะคะหลุดไปเลย สามเจ็ดเจ็ดสามก็มาเข้าข้างหน้าดู เจ็ดสี่นี้ก็มาเข้าข้างหน้าดู อ่ะในรอบปกติสามศูนย์หกนะคะสามศูนย์หกตรงๆข้างบนในตารางเลยนะคะอันนี้ก็มาเด้งๆเลยนะคะอ่ะส่วนล่างสองสี่มีมาอีกแล้วสองสี่หลุดนะคะให้ไปสองหนึ่ง สองสอง สองแปดสำหรับในรอบ วี ไอ พี นะคะศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์มาเจ็ดมาหกมาตารางมาสามตัวแอดเน้นไปที่เจ็ดหกนะคะตารางมาสามตัวนะล่างหนึ่งสามแอดหลุดไปนะคะเด่นที่สามมาแต่หนึ่งสามไม่มีนะคะอ่าตัวที่แอดจับคู่ก็จะมาในรอบเฉพาะกิจรอบปกตินะคะแล้วก็ในรอบ วี พี มาสามนอยพลาดในรอบพิเศษถ้ามาในรอบพิเศษนี้เราได้สี่นอยเลยนะแต่ว่าตารางวันนี้ปังมากเลยมาสามตัวสามตัวเลยนะคะสามตัวในสามนอยด้วยซ้ำนะคะอ่ะตามกันต่อนะคะพี่ๆจ๋าขอให้มาขอให้ปังแบบนี้ทุกๆวันเนาะก็ยังจะมีกำลังใจคิดคำนวณนะคะถ้าวันไหนหลุดนี่แอดก็ไม่รู้จะไปยังไงมายังไงเด้อพี่น้องจ๋าเครียดเหมือนกันนะคะมีช่วงหนึ่งแบบมาไม่เต็มที่ก็เยาะก็หย่อนนะคะอ่ะมาแบบนี้ยังยังชื่นใจหน่อยตามกันต่อเลยแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับตารางตัวเด่นของเราในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้าหรือหกนะคะเก้าหรือหกเอ่อแล้วก็ศูนย์ สาม แปดนะคะแล้วก็ศูนย์ สาม แปดสำหรับตัวเด่นนั้นนะแอดให้เด่นไปที่หนึ่งแล้วก็เจ็ดนะคะเดี๋ยวเขียนเสร็จแอดยกให้ดูใกล้นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับเด่นหนึ่งนั้นแอดให้ไปที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งแปดนะคะส่วนเจ็ดนะคะแอดให้ไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะตามต่อกันที่ชุดกันอ่าชุดกันนี้แอดให้กันไปที่สามสี่ สามแปดแปดสามจะมาอีกไหมเนาะระวังนะคะระวังสามแปดแปดสามด้วยอ่ะมาแล้วมาอีกได้นะคะสองหกเก้าหกนะคะวันนี้แอดมีสายเบิ้ลมาอีกแล้วสองสองมาอีกแล้วแต่ยังไม่มายังไม่เห็นมาเลยนะคะพี่พี่จ๋าอ่ะถ้ามีเบิ้ลมาอาจจะมีหลายตัวหน่อยนะอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันแอดจะเน้นไปที่หกคู่นะคะพี่พี่จ๋าสำหรับเด่นหนึ่งนะคะเด่นหนึ่งนั้นแอดเน้นไปที่หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งห้า เจ็ดหนึ่ง หรือ เจ็ดเก้า อย่าลืม เจ็ดหก นะ มาแล้วมาอีกได้นะคะ คำนวณออกมามีแต่แอดตัดไปนะคะ ชุดกันนะคะ พี่ๆจ๋า ชุดกันแอดให้ไปที่ สามสี่ เนาะ ให้ไปที่ สามสี่ แล้วก็ เก้าหก นะคะ อ่ะ แนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆจ๋า แอดจะกลับให้เฉพาะตัวนี้นะคะ กลัวมาอีกเหมือนกัน อ่ะ สี่หน่อยนะคะ แนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยนะคะ อ่ะ จดไว้แคปไว้นะคะ พี่ๆจ๋า ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยเด้อพี่น้องจ๋า ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ